สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้อยมาเพิ่มเติมสำหรับบล็อก Advanced ในชุดที่ 7 นะคะ มาอธิบายบล็อกเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะบางคนมาฝึกท่า หรือมาทำความเข้าใจท่าก็จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งที่ต้อยเตรียมมานะคะจะเป็นอยู่ 2 ชุดหรือว่า 2 บล็อก ก็มี 96 แล้วก็ 64 นะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงท้ายบล็อกนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะ from the top เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของบล็อกที่ 1 กัน 96 จังหวะนะคะ ก็จะวาง step เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปแบบนี้นะคะ เริ่มต้นก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ตัวนี้ก่อนนะคะ โอเคบล็อกแรกนะคะ ก็คือจะเป็น double knee ยกขึ้นมาเอวิส2ครั้ง แล้วก็cha cha cha วาง tap straddle ซ้ายค่ะ stomp cross ถอยออกมาวางพร้อมกับ move ไป แล้วก็cha cha ลงมานะคะก้าวซ้าย knee switch tap วางซ้าย mambo cha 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 หมุนออก แล้วก็ move นะคะ มันจะเป็น gallop ออกไปด้านนอก วางแล้วก็cha cha cha turn นะคะ turn พร้อมกับยกนี้ขึ้นแล้วก็ tap tick tock cha cha pivot วางนะคะ tick tock หรือเป็น quick มานะคะ มา มา cha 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 โยกหมุนหมุนวางซ้าย knee switch cha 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 มา move มาแล้วก็ gallop ค่ะ ยกขวาวาง tap tap kick tap knee แล้วก็ move มาตัวหนึ่งวางขวาบน step เลย วางเราก็จะ stomp ตัวขวา stomp แล้วก็วางขวา ซ้ายขึ้นอีกตัวหนึ่งสองเท้า ถอย ถอย แล้วค่อยเป็น reverse วางเท้าลงนะคะ จะมาย่ำวาง shuffle knee tap แล้วก็cha cha cha pivot นะคะบล็อกนี้ได้จบตัวเดิมนะคะโอเค มาดูทางซ้าย นี่ นี่ ชีวิตชีวิต cha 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 tap straddle stomp ก็มา move ไปค่ะ cha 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 วางซ้าย knee switch tap วาง mambo cha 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 หมุนค่ะ แล้วก็ gallop cha cha turn and knee tap tick tock cha cha pivot ค่ะนะคะ march ด้วยซ้าย โยก หมุน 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 knee switch cha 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 หมุนออกนะคะ เป็น gallop ยกวาง tap tap kick tap knee วางนะคะมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ stomp stomp นะคะขวาสองถอยถอย reverse วางหนึ่งสองหมุนออก one two knee tap ค่ะชาชาชาแล้วก็ pivot นะคะในของบล็อกแรกนะคะ96 จังหวะนะคะโอเค ต่อไปชุดที่สองนะคะก็คือ cha cha saddle cha cha box step ออกมา ต่อด้วย10 kick side cha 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 นะคะแล้วก็ cha cha over คลิกตรงนี้หมุนแล้วมา double knee double knee kick ก่อนค่ะแล้ว tap heel heel ขวาคลิกขวา baby นะคะแล้วค่อย knee hop วางลง เรา cha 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 pivot stomp ขาวางต่อเลยค่ะ ต่อเลย move มาตัวนี้ double leg curl cross หมุนออกมานะคะ อยู่มุมบนนะคะ ล่างมุมนี้เลย แล้วก็ shuffle เดินเดิน shuffle ชวิตขวาดึงมาค่ะชาชาชาหมุนนะแล้วก็ชาชาลง จบซ้ายนะคะโดยซ้าย cha cha saddle cha cha box step หมุนออกมา kick kick cha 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 วางขวาขึ้น cha cha คลิกเต้าซ้ายเลย double knee ขวายก เรา kick tap แล้วก็มา heel heel เดินแล้วก็คลิกหมุนอีกทีหนึ่ง baby แล้วค่อย knee hop หมุนออกมา cha cha pivot ค่ะ stomp stomp ไปอีกตัวหนึ่งแล้วหมุนออกมาหนึ่งละสองสามสี่ปั๊บ twist แล้วก็ดึง ขวาลง จบนะคะของบล็อกสองอาจจะสับสนทิศทางนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่อาจจะหมุนแล้วงงหรือไม่หมุนแล้วมันก็งงกว่า ก็ลองฝึกกันดูนะคะ อย่างเช่น ของจังหวะที่ cross เหมือนช้าๆเนี่ยค่ะสอบวางไปเลยนะคะ ถ้าเราไม่ turn เราก็ cross แล้วก็เดินลงมาเลยค่ะ มุมจะทะแยงกันอยู่นะคะ twist นะคะมุมจะทะแยงกันอยู่นะคะถ้าใครไม่หมุนนะคะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็ตอนที่ตอน from the top พอเอาบล็อกที่ 1 กับบล็อกที่ 2 มารวมกันนะคะก็จะเปลี่ยนของบล็อกที่ 1 ก็ตอนที่ พอเราโยกขวาไงค่ะ shuffle นี่เรามา tap cha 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 แล้วก็ single hop แล้วก็มาต่อขวาเลย มาต่อบล็อกที่ 2 เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูบล็อกที่ 1 กับบล็อกที่ 2 รวมกันรอบหนึ่งนะคะ บล็อกที่ 1 ก่อนนะคะ นี่ นี่เอวิ cha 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 วาง tap ปุ๊บ stomp cross หลังค่ะ move มา cha cha วาง เรานี่ switch tap วาง mambo cha cha หมุน move ไปด้านหลัง gallop cha cha ขวายกซ้าย tap tick tock cha cha pivot หมุน march ด้วยขวา cha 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 ยกซ้าย ปึ๊บปึ๊บถอยซ้าย knee ขวา cha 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 หมุนออกมา gallop ค่ะ ยกขวาวาง tap tap knee ยก วางขวา ซ้าย move ลง stomp stomp ขวาด้านหลัง นะคะ reverse แล้วก็โยก หมุนกลับมาตรงนี้นะคะที่จะเปลี่ยน 1 และ 2 นี่ tap cha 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 hop ออกมานี่ค่ะ เราต่อบล็อก2เลย cha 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 box step ค่ะ แล้วก็ kick kick cha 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 นะคะ cha cha over ขวาขึ้นเลยค่ะ double knee double knee kick ก่อน tap heel heel quick หมุน baby knee hop ออกมา ว้าว cha cha นะคะ cha cha stomp ซ้ายไปเลยแล้วก็ไปตัวโน้น cross ถ้าไม่หมุน เดินลงมาเลย นะคะปึ๊บ ลง ปั๊บ switch cha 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 ลง ออกซ้ายนะคะ โอเคอันนี้บล็อกที่ 1 ซ้าย ลง ตึ๊ดตึ๊ด tap side stomp ว่า ครับปึ๊บ นี่ switch tap mambo cha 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 หมุนลงมา gallop ค่ะ แล้วก็ cha cha ซ้ายยกขวา tap tick tock cha cha pivot ซ้าย หมุน ถอยขวา knee ซ้าย ช้า gallop ค่ะ ยกข้าม step มา heel heel kick tap knee move มาด้วย วาง move ด้วย stomp stomp ถอย ขวา คู่แล้วค่อยถอย reverse วาง ซ้ายค่ะ tap cha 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 hop hop ที่สอง คิกค่ะ ปึ๊บหมุนออก double ก้าวซ้ายขึ้นเลย double knee ขวา kick heel ลง quick หมุน baby เรา knee hop ค่ะช้าช้า stomp ขวาวางเลย แล้วก็ไป step ตัวต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ move ก็ขึ้นมา ชุบ ชุบ สวิตช์พอสวิตช์เราก็ดึงข้างนั้นมาวางช้าๆด้วยซ้ายแล้วก็ค่อย pivot ออกมาจบนะคะค่ะ ลองไปซ้อมลองไปฝึกกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังติดท่าอยู่นะคะ การจำท่าหรือว่าการจำว่า step ตัวไหนไปตัวไหน บางทีก็อาจจะต้องแบบใช้ความ บางทีก็อาจจะต้องใช้การทำความเข้าใจของท่าก่อนนะคะ แล้วก็จะดูว่าจากก้าวขวามันไป step ตัวไหน คือบางทีสามเหลี่ยมมันสามารถไปได้ทุกตัวนะคะ แต่ถ้าเราเต้นบ่อยๆ เราเคยชินบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เต้นได้แล้วเราก็จะจำท่าได้ง่ายขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ขอให้สนุกแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะ ยังไงฝากติดตามต้อยด้วยนะคะ ต้อยแอโรบิก ขอบคุณมากค่ะ